สวัสดีค่ะ ขณะนี้นะคะดิฉันได้อยู่ในมหาวิทยาลัยกรุงเทพนะคะ วิทยาเขตรังสิตค่ะ ในงานเปิดตัวเปิดรั้วมหาวิทยาลัยนะคะใน Open House นะคะของมหาลัยนี้กันเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้ดิฉันนะคะอยู่ในคณะวารสารค่ะ ซึ่งถ้าหากทุกท่านนะคะได้เห็นภายใต้ งานตรงนี้เนี่ยบอกให้เลยว่าบรรยากาศคึกคักมาก ๆ เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเวิร์กช็อปที่ถูกจัดขึ้นมาพอแล้วก็ดึงดูดความสนใจของนักเรียนที่ต้องการที่จะหาตัวตนที่แท้จริงของตัวเองนะคะ ในคณะนี้ค่ะ ถ้าทางด้านข้างหลังของดิฉันนะคะ ก็จะเป็นการอ่านข่าวนะคะในสตูดิโอนะคะ ซึ่งจะมีสคริปต์ถ้าหากนักเรียนคนไหนสนใจนะคะ ก็อยากให้ทุกคนได้ลองดูค่ะ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะคะก็เป็นแบบ The Face Thailand เลยนะคะ นั่นก็คือ การ เอ่อถ่ายแบบนะคะ เพื่อลงหน้าปกหรือว่าอะไรต่างๆนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากเลยค่ะ ส่วนทางด้านมุมสุดตรงนู้นนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับการพูดข่าวนะคะ แบบทอล์กโชว์นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ อะไรนะ อ๋อ อนันทพรถ่ายภาพและดิฉันนัสิการายงานค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ ดิฉันอยู่ที่สตูสตูดิโอหนึ่งนะคะ มหาวิทยาลัยกรุงเทพนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะที่เห็นอยู่ด้านข้างนะคะ อันนี้คือ คือการการตัดการถ่ายภาพนะคะ ถ่ายภาพต่างๆนะคะ และส่วนอีกทางด้านหนึ่งก็คือด้านหลังของดิฉันนะคะ เป็นที่ประกาศข่าวนะคะ ค่ะ ทุกคนก็สามารถมา มาศึกษาหาความรู้ได้จากที่นี่นะคะ จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพค่ะ มีความรู้มากมายที่สามารถทำให้ทุกคนเข้าใจในที่ตัวเองอยากจะศึกษาได้นะคะค่ะค่ะค่ะก็เชิญชวนนะคะ ขอบคุณค่ะ ดิฉันนางสาวปานชนกจูสนิมผู้รายงานค่ะ และ <laughs> ถ่ายภาพนายอาทวิทย์ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมนะครับอยู่ที่สตูดิโอหนึ่งของมหาวิทยาลัยกรุงเทพวิทยาเขตรังสิตนะครับผม ตอนนี้ผมตั้งแต่ผมได้เดินเข้ามาผมได้รับความหลากหลายของมหาวิทยาลัยนี้อย่างมากมายเลยครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านนี้ก็จะเป็นทางด้านขวามือของผมนะครับ ก็จะเป็นเอ่อคือลองถ่ายภาพหรือลงนิตยสารดูนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นการประกาศข่าวหนึ่งในเหมือนที่เราเคยเห็นในโทรทัศน์คือนั่งประกาศข่าวที่มีบทสคริปต์นะครับ ส่วนที่ผมกำลังยืนอยู่นั้นเป็นการประกาศข่าวภาคสนามครับ คือไมค์ตัวนี้จะได้ยินแค่เสียงของผมเอง และจะไม่มีใครได้ยินแม้กระทั่งเสียงของภายนอกคือไมค์ที่ดีครับผม อยากให้ทุกคนได้ลองมานะครับ ปานชนกถ่ายภาพผมอัธวิทย์รายงานครับ ขอบคุณครับ